คดีฆาตกรรมที่ฆ่าทั้งครอบครัวเลย คนร้ายอะ นั่งอยู่ในบ้านแบบชิลๆหลายชั่วโมงอะหลังจากที่ฆ่าคนแล้วทิ้งของแทบจะทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานในบ้านหมดเลย หาตัวเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ตำรวจสืบอยู่หลายปี จนเหมือนนึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ หรือว่านี่มันคือแผนของคนร้าย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ญี่ปุ่น ขวัญค่ะ
พิชาค่ะ ญี่ปุ่นลับๆของเราเนี่ยก็มาถึง EP 7 แล้วนะคะ แป๊บเดียวมากๆเลยนะเนี่ย ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ รายการของเราก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับญี่ปุ่นในมุมลึกลับลี้ลับตำนานหลอนนะคะ ซึ่ง EP ที่ผ่านมาก็พาไปเที่ยวสถานที่อันซีนที่มันมีประวัตินะคะ แล้ววันนี้น้องขวัญจะพาพี่ไปเที่ยวไหน
วันนี้ขอเปลี่ยนแนวกันบ้างเนาะไม่ได้จะพาไปเที่ยว แต่จะพาไปดูมุมลับๆอีกมุมหนึ่งในญี่ปุ่น จะเล่าถึงคดีฆาตกรรมครอบครัวในเซตากายะ ก็คือบ้านหลังนี้บ้านที่อยู่ติดกับสนามเด็กเล่นนี้เลย คือสถานที่เกิดเหตุ อยู่ในเขตเซตากายะกรุงโตเกียว ซึ่งเป็นคดีฆาตกรรมที่ฆ่าทั้งครอบครัวเลย แล้วฆาตกรในคดีนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นฆาตกรล่องหน หาตัวเท่าไหร่ก็หาไม่เจอทั้งที่มันมีหลักฐานนะเยอะมากเลย แล้วตอนนี้คือผ่านมา 22 ปีแล้วก็ยังจับไม่ได้ แล้วความน่าสนใจอีกอย่างคือคดีนี้เนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกฎหมายเลยนะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าการสืบสวนมันเป็นยังไง
เดี๋ยวก่อนที่น้องขวัญจะไปเล่าต่อนะคะ เดี๋ยวขออธิบายภาพบรรยากาศของเขตเซตากายะให้เพื่อนๆฟังนิดนึง คือเขตเนี้ยอาจจะไม่ใช่เขตที่แบบโด่งดังแบบพวกชินจูกุชิบูย่าอะไรพวกนี้นะเพื่อนๆ แต่จริงๆอ่ะเป็นเขตที่ใหญ่มากๆ เป็นย่านที่อยู่อาศัยของคนรวยๆนะเพื่อนๆ มันจะเป็นย่านที่แบบเงียบสงบมากๆ เพราะฉะนั้นพอมันเกิดเหตุฆาตกรรมในย่านนี้ค่ะ มันก็เลยเป็นเหตุสะเทือนขวัญของชาวญี่ปุ่นมากๆนะคะ
ก็จะขอเล่าถึงเหตุการณ์ก่อน คือมันเป็นข่าวที่สะเทือนขวัญคนญี่ปุ่นมากๆ ในเช้าวันที่ 31 ธันวาคมปี 2000
ปีใหม่เลยเนาะ
แบบก่อนปีใหม่เลยอะเช้าวันนี้วันที่ 31อะญาติที่อยู่บ้านข้างๆอะเขาก็แปลกใจว่าทำไมคนในบ้านแบบเงียบไม่มีใครตื่นเลยหรอ ก็เลยมาดูที่บ้านแล้วก็พบว่าถูกฆ่ากันหมดเลย จากการสืบสวนก็คือคาดว่าการฆาตกรรมอะมันเกิดขึ้นในคืนก่อนหน้านั้นแหละ คืนวันที่ 30 ธันวา คนร้ายอะบุกเข้ามาเวลาประมาณ 5 ทุ่ม คือในครอบครัวจะมีด้วยกัน 4 คน ก็คือคุณมิกิโอะเป็นพ่อวัย 44 ปี ยาสุโกะแม่วัย 41 นีน่าลูกสาว 8 ขวบ แล้วก็เรอิลูกชายอายุแค่ 6 ขวบเท่านั้น คนร้ายเนี่ยเริ่มจากบุกเข้ามาที่หน้าต่างชั้น2ซึ่งเข้าไปมาเป็นห้องลูกชายพอดีก็บีบคอเด็ก6ขวบจนเสียชีวิต
อืมอื ม อืม
หลังจากนั้นเดินออกมาเจอพ่อกำลังเดินขึ้นบันไดมาก็เอามีดแทงพ่อเสียชีวิต หลังจากนั้นคนร้ายก็เดินขึ้นไปที่ชั้น3ซึ่งเป็นชั้นที่แม่กับลูกสาวนอนอยู่
อืม อืม
พอเข้าไปในห้องแม่เห็นก็เลยรีบแบบปกป้องลูก
อืม
คนร้ายก็แทงแม่ก่อนที่จะแทงลูกสาวด้วยซึ่งมีหลักฐานว่าคนร้ายอะแทงสองคนนี้ซ้ำแบบเยอะมากๆทั้งที่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
แทงถึงขั้นที่มีดมันหักเลยอะ
โหโหดมาก
แล้วความน่ากลัวไม่ใช่แค่การฆ่าคน4คนนะมันน่ากลัวขึ้นไปกว่านั้นคือร่องรอยในบ้านขยะอะไรเงี้ยมันบ่งบอกว่าคนร้ายอะ นั่งอยู่ในบ้านแบบชิลๆหลายชั่วโมงอะหลังจากที่ฆ่าคนแล้ว
อื ม
คนร้ายก็เดินไปที่ตู้เย็น
อืม
เปิดหยิบน้ำชามาดื่ม
อืม
แล้วก็ไปเอาโน้ตบุ๊กมาเปิดดูละครเวที
อืม
ไปหยิบไอติมมากิน4ถ้วยก็คือไอติมที่ควรจะเป็นของพ่อแม่ลูก4คนน่ะแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำสุดท้ายก็รื้อค้นเอกสารแบบบัตรเครดิตบัตรต่างๆออกมาแล้วก็ขโมยเงินสดไป
อืม
200,000 เยนซึ่งในบ้านในที่เกิดเหตุอ่ะคนร้ายอ่ะทิ้งของแทบจะทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานในบ้านหมดเลยมีดเสื้อผ้าผ้าพันคอถุงมือกระเป๋า
อืม
รอยรองเท้าเลือด DNA เส้นผมมีทุกอย่างครบอ่ะ
อืมเหมือนในพวกหนังฆาตกรรมของพวกฮอลลีวูดอะไรอย่างงี้เนาะที่แบบว่าคนร้ายมันต้องการที่จะแบบเย้ยตำรวจอะไรอย่างเงี้ยฉันทิ้งไว้ช่วยมาจับฉันสิ
เหมือนไม่กลัวเลยจริงๆ ไปดูหลักฐานกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจ
อืม
เพราะตำรวจเขาแบบสืบละเอียดมากๆ
อืม
เอามาสันนิษฐานรูปพรรณได้ว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะสูงราว 170 เซนติเมตร รอบเอว 70-75 เซน หลักฐานเสื้อผ้าก็จะมีอย่างเช่นเสื้อแจ็คเก็ต ซึ่งเป็นยูนิโค
อืม อืม
ซึ่งเสื้อรุ่นนี้มันจะมีวางขายทั่วประเทศ 82,000 ตัว เสื้อกีฬาที่ใส่มันเพิ่งขายไปแค่ 130 ตัวทั่วประเทศ ตำรวจก็ไปตามสืบว่าขายที่สาขาไหนบ้างจังหวัดไหนบ้างเพื่อจะได้รู้ว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะอยู่แถวไหน
อืม อืม
อย่างหมวกที่ทิ้งไว้ก็คือมี 3,465 ใบ
อืม
ถุงมือมี 17,755 คู่ แล้วก็กระเป๋าคาดเอวอ่ะพบว่ามีทรายอยู่ข้างใน แล้วไปสืบดูคือเป็นทรายจากหาดในจังหวัดคานากาวะ
อืม ตำรวจรู้ได้ไงก่อนว่านี่มันคือสายจากจังหวัดคานากาวะ
แล้วก็รองเท้าก็น่าสนใจคือเป็นแบรนด์อังกฤษที่ผลิตในเกาหลี แล้วมันไม่ค่อยมีในญี่ปุ่นอ่ะ
อืม อืมเป็นรุ่นแรหายากเลยอย่างนี้เนาะเออ
ซึ่งรองเท้าเนี้ยจะมี 4,530 คู่
อืม
ต่อไปคือน้ำหอม น้ำหอมก็สืบจนรู้ว่าเป็นรุ่นดาก้านอของยี่ห้อกีลาโรช แล้วผ้าเช็ดหน้ามีรอยกรีด 3 เซนติเมตรตรงกลาง แล้วก็มีรอยพับ
อืม
ซึ่งมันแสดงถึงแบบเทคนิคการใช้มีดอย่างหนึ่ง วิธีการห่อด้ามมีดแบบนี้ ไม่เคยมีคนร้ายในญี่ปุ่นทำมาก่อน มันจะพบการห่อมีดแบบนี้ในโรงงานอาหารทะเลในประเทศจีนเป็นวิธีการห่อมีดเพื่อจะได้แบบกระชับไม่ลื่นหลุด
อืม อืม
แล้วก็จะเจออีกที่ก็คือจะเป็นแถบตอนเหนือของฟิลิปปินส์
อืม
เป็นการห่อมีดของทหารเพื่อซ่อนไม่ให้ศัตรูเห็นอาวุธ
ดูเป็นเหมือนแบบเป็นมืออาชีพอะไรแบบนี้ปะ
ต่อไปก็คือรอยเลือดก็เอาไปพิสูจน์ใช่ไหม ก็พบว่าเป็นเพศชายกรุ๊ป A ไม่สูบบุหรี่ รอยนิ้วมือไม่ตรงกับข้อมูลอาชญากรเลย แล้วก็ไม่ตรงกับบุคคลใกล้ตัวผู้ตายเลยสักคน DNA พบว่าน่าจะเป็นเชื้อสายผสมอะคือพ่อน่าจะเป็นเอเชียอย่างเช่นญี่ปุ่นจีนเกาหลี ส่วนแม่เป็นยุโรป
อืมเป็นลูกครึ่งแบบนี้เหรอ
คือดูเหมือนว่ามันมีหลักฐานเยอะมากใช่ไหมแบบน่าจะระบุคนได้แต่กลายเป็นว่ามีหลักฐานมาขนาดเนี้ยก็ตามไม่เจอสักทีตำรวจสืบอยู่หลายปี
อืมเยอะมากๆอืม
จนเหมือนนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะหรือว่านี่มันคือแผนของคนร้าย
อืมที่คนร้ายแบบว่าจงใจสร้างหลักฐานปลอมมาหลอกอะไรแบบนี้ใช่ไหมอืม
จงใจทิ้งไว้เยอะๆให้แบบเสียเวลา คือต้องเล่าก่อนว่าในยุคนั้นคดีฆาตกรรมญี่ปุ่นอ่ะมีอายุจำกัด จะมีอายุแค่15ปี
อืม
คือถ้าหมด15ปีแล้วจะสืบต่อไม่ได้ ตำรวจก็เสียเวลาไปกับการสืบเสื้อผ้าพวกนี้แบบเป็น10 10ชิ้น เอา DNA เอาเลือดไปตรวจ
ก็ยังไปตรวจทรายที่กานากาวะเลยน้องขวัญ
เสียเวลากับพวกนี้ทั้งที่ยังไม่มีผู้ต้องสงสัยสักคน คือตรวจ
อืม
DNA ไปมันก็เปล่าประโยชน์
อืม
คือเหมือนตำรวจเพิ่งรู้ตัวว่าจริงๆแล้วอะทุกอย่างมันผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว เพราะว่าตำรวจลืมอะไรบางอย่างที่สำคัญไป
อืม
นั่นก็คือการสืบพยานบุคคล
อืมสรุปคือไม่ได้สืบพยานบุคคลแต่ว่าไปสืบหาหลักฐานอะนะ
จนเวลามันผ่านไปแบบจะครบ15ปีแล้วอะ
อืม
แต่ทีนี้พ่อของมิกิโอะหรือว่าคุณปู่ของหลานๆ2คนเขาก็แน่นอนว่าแบบไม่ยอมให้มันหมดอายุความ
อืม อืม
ก็คือต่อสู้เพื่อคดีนี้ไปรวบรวมรายชื่อของญาติของเหยื่อในคดีลักษณะแบบนี้คดีที่มันไขไม่ได้อะมันมีเยอะเลยเขาก็ไปรวบรวมมาเพื่อจะแก้กฎหมายเรื่องอายุคดี
อืม อืม อืม
ซึ่งก็ทำสำเร็จ
อืมคุณปู
กฎหมายก็ถูกแก้ในปี 2010 ทำให้ไม่มีข้อจำกัดเรื่องอายุ ของคดีฆาตกรรมอีกต่อไปก็คือจะสืบไปได้ตลอดเลยซึ่งแน่นอนว่าตำรวจก็เริ่มกลับมาโฟกัสที่การสืบพยานบุคคลมากขึ้น
อืม ในที่สุดผ่านไป10 ปี
แล้ว2ปีที่แล้วมีพยาน ล่าสุดที่มันสำคัญมากๆคือมีคนมาบอกมาให้ข้อมูลว่าวันที่1มกราคมปี 2001ย้อนไปมันก็คือ1วันหลังจากพบศพวันนั้นน่ะเขาเห็นชายคนหนึ่งที่พันผ้าไว้ที่มือ
อืม อืม อืม
แล้วในที่เกิดเหตุอ่ะก็พบเลือดของฆาตกรที่ คาดว่าจะบาดเจ็บที่มือเหมือนกัน ชายคนที่มีผ้าพันมือเนี่ยตอนนั้นเนาะในช่วงเวลาที่เกิดคดีอ่ะก็คือทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่ร้านเนื้อย่างในเขตเซตากายะ
อืม อืม
ใกล้ตัวมาก
อืม
ทีนี้ตำรวจก็เลยไปที่ร้านเนื้อย่างนั้นซึ่งตอนนี้เขาปิดร้านไปแล้วแต่ก็เจอเจ้าของร้านนะอดีตเจ้าของร้านนะเขาก็บอกว่าพนักงานพาร์ทไทม์คนนั้นนะคือทำตอนนั้นแล้วก็ออกไปก็คือไม่ได้ติดต่ออีกเลย
อืม
แล้วเอกสารข้อมูล เจ้าของร้านก็ทิ้งไปหมดแล้ว
ก็มันกี่ปีแล้วเนาะประมาณแบบ10 กว่าปีแล้วปะ
มันนานมาก
อืม
แต่ว่าเจ้าของร้านนะก็เหมือนให้ข้อมูลนะว่าชายคนนี้คือลักษณะค่อนข้างตรงกับรูปพรรณสันฐานของฆาตกร
ที่ ที่พยานบุคคลบอกใช่ไหมอืม
คืออายุตอนนั้นนะ20แล้วสูงประมาณ170
อืม อืม
ชอบใส่หมวกเงี้ยผมสั้น
อืม
คือค่อนข้างตรงกับลักษณะเสื้อผ้าด้วย
อืม
ที่สำคัญเจ้าของร้านน่ะถูกขโมยเงินนาฬิกากระเป๋า
อืม
ด้วยในช่วงนั้น
อืมตรงอยู่นะสรุปสุดท้ายจับได้ไหม
ก็คือยังตามหาคนคนนั้นไม่เจอ
อืม
แต่ว่า DNA อ่ะยังอยู่ถ้าตามหาชายคนเนี้ยพนักงานพาร์ทไทม์คนเนี้ยเจออ่ะมันก็จะมาพิสูจน์ได้ว่าสรุปใช่ฆาตกรหรือเปล่า
อืม
ก็ลุ้นว่าสักวันหนึ่งจะเจอซึ่งปัจจุบันทางตำรวจเขาก็ยังเปิดรับนะให้คนแบบแจ้งเบาะแส เปิดรับพยานบุคคลอยู่
อืม
ซึ่งมีรางวัลนำจับเนี่ยสูงสุดถึง20ล้านเยน
อืมสูงอยู่อืม
บ้านหลังนี้เนาะที่บอกว่าเป็นสถานที่เกิดเหตุแล้วมันก็อยู่ข้างสนามเด็กเล่นเลยใครเดินผ่านไปผ่านมาก็เห็นแล้วก็ทำให้นึกถึงว่ามันเคยเกิดคดีที่แบบเศร้าน่ากลัวขนาดนี้
อืม
รวมถึง
อืม
ทำให้แบบยังมีความหวังอะว่าสักวันจะจับคนร้ายมา รับโทษให้ได้
อืม
จบไปแล้วกับเรื่องราวของคดีฆาตกรรมยกครัวในเซตากายะซึ่งผ่านมาแล้ว22ปีก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ญาติๆก็ได้แต่เฝ้ารอว่าตำรวจจะตามคนร้ายเจอ
ค่ะและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกับน้องขวัญได้นะคะและถ้าเกิดว่าอยากจะให้พาไปเที่ยวจังหวัดไหนนะคะก็คอมเมนต์มาคุยได้เดี๋ยวน้องขวัญจะพาไปดูมุมลึกลับของจังหวัดนั้นนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ